กิ๋นข้าวตวยกั๋นบ่เจ้า วันนี้น้องจะมาเยียะไข่ป่ามในกระทะเจ้า ใส่น้ำมันลงไปเจ้า หรือว่าจะใส่น้ำ หรือบ่ต้องใส่ก็ได้เจ้า แล้วแต่สูตรเนาะ เอาใบตองวางลงไปเจ้า รอสักกำเจ้า ใบตองมันก็ยอบ เฮาก็ตอกไข่ใส่สองแก่นเจ้า จากนั้นเฮามากวนไข่สักหน่อยปอเด้อเจ้า เวลาเฮาไปป่ามนะเจ้า ไข่มันก็จะเป๋นจั้นเจ้า มีสีขาว สีเหลือง จะอี้นี่เมาะขนาดเจ้า ใส่ผงปรุงรสเจ้า ซีอิ๊วขาวเจ้า กวนแหมสักกำนึ่งเจ้า จากนั้นเฮาจะไปป่ามด้วยไฟก๋างนะเจ้า รอสักกำนึ่งเจ้า ใบตองของเฮาก็จะเริ่มหอมขึ้นมาเจ้า สีไข่ป่ามก็จะเริ่มเปลี่ยนเจ้า สุกแล้วเฮาจะได้ไข่ป่ามสีเหลืองทองแบบนี้เลยเจ้า น่ากิ๋นขนาดเจ้า วันนี้เฮาทำแบบออริจินอลนะเจ้า เฮาจะบ่ใส่พริกใส่หอมหยังสักอย่างเลยเจ้า